รมชาติสร้างมาบ่เนาะหรือว่าเพิ่งมาทำนะครับถือว่าทำได้แบบสวยมากๆนะครับข้างบนเห็นบ่เป็นต้นไม้เป็นภูเขานะครับป๊าดสุดน่าทึ่งจริงๆนะครับงดงามงดงามถ้ามันบ่แดดนะครับฝรั่งคงจะมาถ่ายรูปกันยกใหญ่นะครับเห็นบ่พังนี่ป๊าดฝรั่งยังมาถ่ายรูปเลยนะครับเบิ่งสุดน่าทึ่งนะครับโอ้โหสุดยอดไอเดียจริงๆนะครับไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดแล้วแบบนี้นะครับเมืองไทย
ดวงชุดละหนึ่งร้อยบาท บูชาครบบรมคตตัวทองด้วยกันบูรณะบรมคตตัวทองด้วยกันแล้วดวงที่จะไว้บนสะดือเมืองครบหนึ่งปีก็เอาไปหล่อเป็นหลวงพ่อดวงดีให้คนไปไหว้ดวงจะดีตลอดไปนะขอเชิญนะชุดละหนึ่งร้อยบาททางวัดมอบปฏิทินให้
ในกรุงเทพก็มีนะครับพี่ๆ คิดว่าจะมีแต่ต่างจังหวัดน้ำตกตาดน้ำถ้ำน้ำผานะครับ มานี่นะครับพี่ๆกทมนะครับ โอ้มีด้วยมีด้วยมีแบบนี้ด้วยนะครับ
ผูกดวงนะเขียนดวงให้ตัวเองนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
ถ้ากลางคืนน่าจะสวยได้นี่ สวยกว่านี้เพราะว่าเพิ่น
เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้เลยขอเชิญนะชุดละหนึ่งร้อยบาทตรงนี้เลยบูชาเลยนะ
ประดับไฟเห็นบ่แต่เพิ่นบ่ได้เปิดนะครับกลางวัน
ชุดละหนึ่งร้อยบาทผูกดวงเหนือหัวขึ้นไปนะแล้วฝากไว้บนสะดือเมืองสิบสองราศีสิบสองเดือน
ป๊า ด ออนซอนนะครับ เดินขึ้นมาทึ่งเลยนะครับพี่ๆหลังข้างนั้นนะครับขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ครบสิบสองเดือนก็เอาลงมาบูชาหล่อเป็นหลวงพ่อดวงดีนะ อ่าขอเชิญเลยขอเชิญเลยชุดละหนึ่งร้อยบาทท่านใดยังไม่ได้อ่าบูชาเลยทำให้ตนเองทำให้ตนเองปีหนึ่งร้อยเดียวทำให้ตัวเองให้ดวง
ป๊า ดเพิ่งเคยเห็นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสระเกศหรือว่าวัดภูเขาทองนะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆนะครับมารับชมสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาสถานที่แห่งนี้นะครับก็เห็นแล้วก็เห็นได้ความสวยงามของสถานที่แห่งนี้นะครับสุดทึ่งนะครับพี่ๆผมแทบไม่เชื่อสายตาว่าในเมืองกรุงเทพกลางเมืองจะมีวัดแบบนี้นะครับพี่ๆคล้ายๆวัดแบบธรรมชาติแถวกลางป่าแบบนี้สูงใหญ่นะครับป๊าดฝรั่งต่างชาติก็มานะครับพี่ๆมาชมความสวยงามของวัดสะเกศนะครับหรือว่าวัดภูเขาทองโอ้โหธรรมชาติสร้างมาบ่น้อนะครับพี่ๆหรือว่าคนไทยเพิ่นเพิ่งทำทำเองนะครับถ้าทำเองก็ถือว่าสุดยอดในการออกแบบหรือว่าสุดยอดฝีมือนะครับที่เอาหินนะครับใหญ่มากนะครับมาทำเป็นวัดแบบนี้นะครับเอาไปเบิ่งนำกันข้างหน้านะครับป๊าดสุดอลังการนะครับเพิ่งเคยเห็นนะครับก็มีพี่ๆคนหนึ่งแนะนำเข้ามานะครับว่าให้บ่าวกิแหล่งไปทำคลิปแถววัดภูเขาทองแน่นะครับวันนี้ก็ถือโอกาสได้มานะครับ ครั้งแรกก็อาจจะตื่นเต้นหน่อยนะครับป๊าด สุดอลังการนะครับ ตอนนี้ก็หาทางขึ้นก่อนนะครับพี่ๆเข้ามาแล้วรู้สึกร่มเย็นนะครับพังนี้ ผมจะวนหาทางขึ้นก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นถูกทางหรือเปล่านะครับเพราะว่า กว้างมากๆนะครับรอบ รอบบริเวณภูเขานะครับ ข้างล่างนะครับก็จะเป็นนะครับอ๋อทางขึ้นอีกร้อยเมตรเหมือนกันนะครับเห็นบ่ นี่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  ข้างล่างส่วนใหญ่จะขายของของอยู่ของกินนะครับเสื้อผ้า ส่วนใหญ่ของของกินเยอะนะครับตรงนี้ก็มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำที่เมืองไทยบริการน่าจะฟรีเด้อนะครับ นะครับ ฟ้าเตพลังยังมานะครับสถานที่แห่งนี้ พี่ๆที่เคยมาแล้วนะครับก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงไปของวัดแห่งนี้นะครับ วันนี้ดูนักท่องเที่ยวหนาแน่นอยู่เด้อนะครับ แต่ว่าติดกับพังนั่นพังนี่ถนนนั่นถนนนี่บอกกี่แหล่งยังบ่รู้เด้อนะครับ บอกกี่แหล่งก็อย่าเดินมาจากสนามหลวงพุ่นเด้อนะครับพี่ๆ จับ จี พี เอส มานะครับ เข้าสู่เสาสิงซา เข้าสู่เสาสิงซาแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ จับ จี พี เอส มาครับ เบิ่งครับพี่ๆ ป๊าดแต่คนนะครับมาเดินวัด เยอะจริงๆ คนไทยนะครับบ่ว่าสถานที่แห่งใดนะครับก็จะ สุดยอดการออกแบบการตกแต่งไอเดียนะครับเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเห็นบ่ มีช้างมีม้านะครับสำคัญนะครับ โอ้ยอ่อนซอนนะครับภูเขา ตรงกลางผัดเป็นวัด ธรรมชาติสร้างมาบ่น้อหรือว่าเพิ่งมาทำนะครับถือว่า ทำได้แบบสวยมากๆอะครับข้างบนเห็นบ่ เป็นต้นไม้เป็นภูเขานะครับ ป๊าด สุดน่าทึ่งจริงๆนะครับงดงามงดงาม ถ้ามันบ่แดดนะครับฝรั่งคงจะ มาถ่ายรูปกันยกใหญ่นะครับเห็นบ่พังนี้ พังนี้ก็นะครับมีตอกเส้นสีไฟนะครับอ๋อ เพิ่นทำการนวดตอกเส้นนะครับ แบบนวดแผนไทยนั่นแหละครับพี่ๆ โอ้ยิ่งเข้ามานี่ยิ่งเป็นอุโมงค์อีกนะครับพี่ๆ ป๊าด ไม่ให้พลังทึ่งได้ไงนะครับพังนั่น โอ้โหเดินมาแล้วทึ่งเลยนะครับ ต่างชาติตกตะลึงนะครับเห็นบ่ ตรงนี้เป็นถ้ำด้วยนะครับพี่ๆ ป๊าดเด้อ มาคนเดียวเด้อนะครับพี่ๆวันนี้นะครับ ข้างในมีถ้ำให้เข้าไปไหว้พระด้วยนะครับ สุดทึ่งตกตะลึงนะครับ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นนะครับเบิ่งๆผมกำลังจะ เข้าไปก่อนนะครับ ป๊าดเด้อ ฝรั่งยังมาถ่ายรูปเลยนะครับเบิ่ง สุดน่าทึ่งนะครับ โอ้โห สุดยอดไอเดียจริงๆนะครับ ฝรั่งต่างชาติถ่ายรูปใหญ่เลยนะครับ หลายคนมาไหว้พระขอพรนะครับ สุดอลังการจริงๆนะครับพี่ๆไม่คิดว่ากลางเมืองนะครับ จะเป็นป่าแบบนี้นะครับมีภูเขา ข้างบนเป็นวัดนะครับ ไปเอาไปเบิ่งนะครับ ไม่น่านะครับต่างชาติมาเมืองไทยหลงไหลนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเมืองไทยทุกสถานที่ สวยๆงามๆนะครับเห็นบ่ ถ้าบอกกี่แหล่งมาช่วงเย็นนี่น่าจะงามได้นี่ งามกว่านี้เพราะว่าตอนนี้มันแดดแดดมากนะครับ ฝรั่งยืนถ่ายรูปแบบห่างๆนะครับ อันนี้เป็น Amazing Thailand นะครับป๊าด สุดสวยนะครับพี่ๆ อ๋อแต่เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนะครับ ตรงนี้มากๆนะครับพี่ๆสุดทึ่งจริงๆนะครับ
ปีนี้เราทำแล้วปีหน้ารวย
หินใหญ่มากนะครับ
ปีนี้ทำแล้วปีหน้ามาทำ
แกะสลักเป็นภาษาด้วยนะครับเพิ่นเอามาจากไหนเนาะใหญ่มากนะครับ
ปีละ โอ้ยทำบุญให้ตัวเองร้อยเดียวต่อหนึ่งปีนะ
หรือว่ามีเองอยู่แล้วนะครับเบิ่ง
ผูกดวงให้ตัวเองร้อยเดียวต่อหนึ่งปีหาที่ไหนมีไม่มีแล้วมีที่วัดสะเกษที่เดียวนะผูกดวงแล้วดวงสูงขึ้นทันทีบันไดขั้นแรกขึ้นไปเลยสามร้อยกว่าขั้นก็คือสามร้อยหกสิบห้าวัน
ป๊าด วัดสะเกษภูเขาทอง ฝรั่งมาเห็นนะครับ ทะลึ่งตั้งแต่ทางขึ้นเลยเห็นบ่
ดวงของท่านจะสูงตลอดปีดวงของท่านจะดีตลอดไป
ป๊า
หนึ่งร้อยบาทบูชาเลยนะผูกดวงให้ตัวเองนะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะ
ด สุดยอดนะครับพี่ๆไปเข้าไปขึ้นเบิ่งข้างในนำกันนะครับ
ปลอดภัยตลอดปีใหม่หกแปดเนี่ยขอให้ดวงของเราสูง
เดินขึ้นบันไดสวรรค์นะครับบอกกันแหล่งก็เจอทางขึ้นแล้วนะครับ
โชคดีโชคดี อาถือทูปตรงนี้แต่ช่วงเย็นแล้วผูกดวงให้
ป๊า
อาถามว่าหลวงพ่อดวง
ดน้ำตกก็มี
ท่านใดยังไม่ได ผูกดวงให้ตัวเองนะ
ไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดแล้วแบบนี้นะครับเมืองไทย
ดวงชุดละหนึ่งร้อยบาท บูชาครอบบรมคตหัวทองด้วยกันบูรณะบรมคตหัวทองด้วยกันแล้ว
ในกรุงเทพก็มีนะครับพี่ๆ คิดว่าจะมีแต่ต่างจังหวัดน้ำตกตาดน้ำถ้ำน้ำผานะครับ
ดวงที่จะไว้บนสะดือเมืองครบหนึ่งปีก็เอาไปหล่อเป็นหลวงพ่อดวงดีให้คนไปไหว้ดวงจะดีตลอดไปนะขอเชิญนะชุดละหนึ่งร้อยบาททางวัด้มอบปฏิทินให้
มานี่นะครับพี่ๆกทมนะครับ โอ มีด้วยมีด้วยมีแบบนี้ด้วยนะครับ
ผูกดวงนะเขียนดวงให้ตัวเองนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะ
ถ้ากลางคืนน่าจะสวยได้นี่ สวยกว่านี้เพราะว่าเพิ่น
เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้เขียนตรงนี้เลยขอเชิญนะชุดละหนึ่งร้อยบาทตรงนี้เลยบูชาเลยนะ
ประดับไฟเห็นบ่แต่เพิ่นบ่ได้เปิดนะครับกลางวัน
ชุดละหนึ่งร้อยบาทผูกดวงเหนือหัวขึ้นไปนะแล้วฝากไว้บนสะดือเมืองสิบสองราศีสิบสองเดือน
ป๊า ด หอนซ่อนนะครับ เดินขึ้นมาทึ่งเลยนะครับพี่ๆหลังข้างนั้นนะครับขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ครบสิบสองเดือนก็เอาลงมาบูชาหล่อเป็นหลวงพ่อดวงดีนะ อ่าขอเชิญเลยขอเชิญเลยชุดละหนึ่งร้อยบาทท่านใดยังไม่ได้
ป๊า ดเพิ่งเคยเห็นนะครับ
บูชาเลยทำให้ตนเองทำให้ตนเองปีหนึ่งร้อยเดียวทำให้ตัวเองให้ดวงมันสูงตลอดปีอ่าดวงสูงตลอดปีดวงดีตลอดไปเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดใส่ไว้บนแผ่นดวงเหนือหัวผูกไว้ที่สูงที่สุดก็คือศีรษะของเราชูดวงให้สูงไว้แผ่นดวงบูชาแล้วถือยังไงก็ได้แต่ถ้าเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดใส่แล้วต้องชูดวงให้สูงไว้ทางนี้คุณโยมทางนี้ครับ
งดงามงดงามนะครับ สมคำล่ำลือ
ทางนี้นะชุดละหนึ่งร้อยบาท
ไม่น่ามีพี่ๆเพิ่นบอกมาว่าบอกที่แหล่งล่องไปถ่ายนะครับเพิ่นบอกว่า
แผ่นดวงเหนือศีรษะนะครับ
สถานที่แห่งนั้นสวยงามนะครับ
ที่จะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดทางวัดมอบปฏิทินให้เป็นของขวัญปีใหม่เลยนะตรงนี้ตรงนี้
งามจริงๆนะครับเห็นแล้วตกตะลึงมากๆนะครับ
นั่นแหละผูกดวงนั่นแหละเห็นไหมจับเลยจับเลย
เห็นบอกนะครับฟ้าเตอน้ำตก
ดีตลอดไป เดินขึ้นบันไดหัวทองสามร้อยกว่าขั้นก็คือสามร้อยหกสิบห้าวัน
ไม่มีอะไรที่คนไทยทำไม่ได้นะครับนี่แหละ
ดวงก็จะดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ฝีมือคนไทยล้วนๆในการออกแบบในการตกแต่ง
ดีขึ้นไปเรื่อยๆดีสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น จนกระทั่งถึงยอดบรมคตหัวทองไปอธิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเสร็จแล้วก็ถอดดวงไว้ที่สะดือเมืองที่บาทใหญ่นะที่บาทใหญ่เก็บไว้ที่บนยอดหัวทองไม่เอาลงมานะดวงของเราจะอยู่กับพระบรมสารีต่ำย้ายดวงตกให้ดวงสูงขึ้นอ่า
ให้ทำแห่งนี้ให้เป็นน้ำตก ให้เป็นภูเขา ครับ นะครับ สุดทึ่งจริงๆนะครับ
ถ้าเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วต้องชูให้สูงไว้
ประเทศไทยมีแบบนี้ด้วย
ไว้ยอดบรมคตหัวทองแล้วไปบรรจุไว้บนบาทใหญ่สะดือเมืองดวงจะอยู่ที่นั่นบูชาเทวดานพเคราะห์บูชาสิบสองราศีอยู่ตลอด
พลังงานสุดๆป้า เจอแบบนี้ใครจะอดใจไหวอะครับ
แล้วก็จะเอาลง
สวยงามมากๆ
หลวงพ่อดวงดี เอาดวง
นี่เป็นวัดภูเขาทองนะครับพี่ๆ
ที่ทำบุญให้กับ
โอ้ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วย
เห็นแผ่นดวงแล้วก็ยังได้เป็นเจ้าภาพหล่อหลวงพ่อดวงดีภาพปลอดภัยทุกคนนะดวงต้องสูงตลอดดวงต้อง ตลอดไป ปีใหม่ปีหน้าเราก็จะได้มาทำ
เวลาเปิดนะครับพี่ๆเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงเช้าถึงเจ็ดโมงเย็นนะครับ มาถึงหนึ่งทุ่ม
แบบอย่างนี้เลย สอบการดูวันเดือนปีเกิดดู ดูแต่ละวันของปีที่จะมานี้นะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดยังไม่ได้ผูกดวงขึ้นไปขอเชิญนะอย่าเดินขึ้นไปเปล่าๆเอาดวงขึ้นไปด้วยเอาดวงของตัวเองขึ้นไปด้วยบูชาดวงปีหนึ่งร้อยเดียวปีหนึ่งร้อยเดียวทำให้ตัวเองเขาเชิญทางนี้
เดินขึ้นมาถึงต้องทึ่งเลยนะครับพี่ๆ
ไม่
ขนาดยังไม่ถึงจุดนะครับบันไดสามร้อยกว่าขั้น
ปลอดภัยอย่างแน่นอนคุณน้องท่านใดที่มาแล้วยังไม่ได้บูช ตัวให้เสริมดวงให้ตัวเองนะไม่ได้บูชาเสี่ยงดวง
ต่างชาติหลั่งไหลมาเป็นขโยงเลยนะครับ
มีราศีใหม่
ชื่นชอบนะครับเบิ่ง
บูชาปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
ป๊าด ขึ้นมาก็จะเห็นนะครับชมวิวตัวเมืองนะครับ
หนึ่งร้อยบาทของเลยลูก
สุดสุดอลังการมากๆนะครับ
ท่านใดยังไม่ได้
มองไปก็จะเห็นนะครับสถานที่ เมืองกรุงเทพในจุดต่างๆนะครับพี่ๆเห็นบ่
บูชาตัวเองบูชาด้วยนะครับนะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็ผูกดวงเหมือนกันเลย ขึ้นสู่ยอดเลยนะเขียนสีทองนะวันนี้ผูกดวงให้กับตัวเองหนึ่งร้อยบาททำบุญคุ้ม
สุดสวยสุดอลังการนะครับขึ้นมาสูงมากนะครับ
นะเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็ผูกดวง
ไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ครับ
ขึ้นเลยมาครบเสมาถ้ามันไม่สะดวกก็เอาปักไว้ที่นี่บูชาไปก่อนมาผูก
แดดมากๆนะครับพี่ๆขึ้นมาข้างบน
ขึ้นไปแล้วก็
เพราะว่ากิแหล่งมาช่วงแดดนะครับ
พระโมสรหลวงพ่อ
ถ้าผู้ใดอยากมาแนะนำมาช่วง
สองเพียงแล้วก็
ค่ำเด้อนะครับช่วงเย็นๆ
หลวงพ่อดวงดีแต่ถ้าท่านอยู่ที่มุมไหนก็ตามเดี๋ยว
จะได้บรรยากาศแบบไม่แดดเท่าไหร่นะครับ อ๋อขึ้นมาข้างบนแล้วก็มีทางขึ้นทางลง ก็มีทางมาบูชาพระนะครับข้างบน ฟ้าจะเห็นแล้วตัวเมืองกรุงเทพ มองไปนะครับฝั่งนั้นเป็นไอคอนสยามโอ้ตรงๆไปนี่ครับ จำได้นะครับเพราะว่าไปบ่อย นี่ก็เป็นนะครับ ตึกมหานครฝั่งนี้ครับ ทางนั้นเป็น แถวเซ็นทรัลเวิลด์
ไม่ต้องเอาลงมานะจะครบปีก็จะฉลองว่าหลวงพ่อดวงดีฉะนั้นวันนี้ท่านใดยังไม่ได้ผูกดวงให้กับตัว
สวยนะครับพี่ๆสวยมากๆขึ้นมา อ่าแต่เพิ่งเคยเห็นนะครับ ฝรั่งต่างชาติแห่ไหว้พระ ต่างชาติก็เยอะคนไทยก็หลายนะครับ หลายคนมาทำบุญปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่นะครับวันนี้นะครับ แต่ละวันนี่แหละคนหลั่งไหลมา บูชาพระ เสริมดวงชะตาเสริมโชคเสริมลาภนะครับ สวยงามนะครับพี่ๆฝรั่งมาเป็นหมู่ต้องทึ่งเลยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆคือผมลงมาแล้วนะครับถือว่ามีความสูงมากๆนะครับ พวกเหลียวเดาเอานะครับน่า ถึงร้อยเมตรพูดเลยนะครับหรือว่าร้อยกว่าเมตรก็ ประมาณร้อยเมตรหรือว่าร้อยกว่าเมตรพู้นแหละสูงมากๆครับ จากพื้นดินขึ้นมานะครับถือว่าทำได้แบบอลังการนะครับ คิดว่ามีแบบนี้ที่ต่างจังหวัดนะครับจริงๆเมืองไทยก็มีแบบในเมืองด้วยนะครับป๊าด ต่างชาติลงมายังมีอีกหลายแนวให้ชมนะครับพี่ๆลงมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เป็นป่าแบบธรรมชาติจริงๆนะครับ มีอีแร้งอีกาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่เป็นรูปปั้นเด้อนะครับ สุดอลังการนะครับฝรั่งมายืนทึ่ง เห็นบ่ข้างล่างนะครับสุดยอดมากๆครับเบิ่งฝรั่งเต็มเลยนะครับ ชื่นชอบในการมาเที่ยวครั้งนี้นะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นทึ่งกับหยังนะครับสิ่งนี้บ่ป๊าดแต่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับพี่ๆเบิ่งโอ้หมดแล้วครับพี่ๆป๊าดสุดอลังการสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อนะครับบอกเรื่องกับหาพี่ๆนะครับรับชมส่ำนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บอกเรื่องทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับสนับสนุนบอกเรื่องโดยการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ